ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพจเสือคิมอีสานบ้านเฮาเดอะซีรีส์ครับมื้อนี้สิพามาเยี่ยมชมบรรยากาศ อ่าของอีสานบ้านเฮาฟาร์มนะครับมื้อนี้สิอ่ามีผู้พามา เอ่อ สิใช้อ่าของ รถไฟฟ้านะครับในการวิ่งอ่า เบิ่งบรรยากาศให้รอบด้านข้างๆนะครับพี่น้องว่ามันจะสวยงามขนาดไหนครับพี่น้องพี่วิกิตสวัสดีครับโอ้พี่วิกิตนะครับ พี่กิตเป็นผู้จัดการ ผู้จัดการอยู่อีสานเฮาฟาร์มเด้อพี่วิกิต โอ้ อันนี้คือร้านอาหารจะเป็นร้านอาหารข้างในนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นที่นั่ง ร้านอาหาร ก็จะเป็นสวนของไม้อันนี้น่าจะเป็น อ่าน้ำตก กำลังสิสร้างยังบ่เสร็จนะครับพี่น้อง อ่าฝั่งทางนี้ก็สวนดอกไม้ครับมีตอมงตอไม้พร้อมเด้พี่น้อง เราก็ขี่ไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะอืม ขี่ไปเบิ่งเบิ่งรถเด้อพี่น้อง รถนี่ก็ขี่ ขี่เหมาะสำหรับผู้เดียวอีหลีเนาะ <coughs> บ้านดาวเรืองมื้อนี้บ่มีคนมาพักพี่น้องบ้านดาวเรือง